สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพัตตาพากินพาเที่ยวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็พัตตาก็เดินทางมาทำหน้าที่แม่ครัวนะคะ มาจับจ่าย อาหารนะคะ ไปทำเลี้ยงพระที่ งานบุญกฐินที่วัดโนนตะโทนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู รายการอาหารกันเลยนะคะ ที่ตลาดลำทะเมนชัยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ตรงนี้เข้าได้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูเลขก่อนเลย ข้าวต้ม ตามมาเลยค่ะ เมนูแรกข้าวต้มหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีหมูอะไรมั่ง
ไหว้ถวายยาหมูครับ
อุ้ยหอยขมเต็มเลย เราจะไปเริ่มตรงไหนก่อนดี มัน <laughs> ไปด้านนู้นก่อนดีกว่าไหม ไปด้านนู้นก่อน
ไหว้ถวายยาหมูครับ
อุ้ยกระทง ไก่ เอาไก่ก่อนไหมเพื่อน
ไหว้ถวายยาหมูครับ
เดี๋ยวมาดู โอ้ยของเยอะอะ ตามมาจ้าตามมาจ้า เราเพิ่งเคยมาเดินครั้งแรกนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่า ต้องไปโซนไหน ตอนนี้ก็ น่าจะเดินดูรอบๆไปก่อนนะคะ เพราะพัตตาก็เพิ่งมาเดินตลาดนี้ครั้งแรกเหมือนกัน อุ้ยขนมผักบัว น่ากินอ่ะ นี่ไงหมู นี่ปลา ปลาปลาปลา วันนี้ วันอาทิตย์ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนกว่าจะเจอเป้าหมาย
เลือกเอาเลยนะจ๊ะแม่จ๋า เบาหวานมะเร็งความดันโรคเกาต์ข้อเสื่อมโรคหัวใจ
ไปโรงพยาบาลครับ
หัวใจ
<laughs>
ไปโรงพยาบาลได้เลยนะครับแม่
ไป <laughs>
แม่ครับ
ว้าว ทะลุมาโซนอาหารแล้วนะคะ ว้าว อุ้ยขนมไทยน่ากินเมื่อวานเรากินไปแล้ว อุ้ยไข่ข้าว ไข่ข้าวไข่ข้าว
เอากระทะผักบุ้งน้ำมันเด เสียใบพัน
ปลา ข้าวต้ม
อันนั้น มีแบงค์ร้อย เอานี่เราเนี่ย ป้ากินแต่โง่ดีเลย เบิดแล้ว เบิดแล้วทอนหมดเกลี้ยงเลย เอาใบก็ได้ป้าใบ20ที่อาก็ได้เหรียญก็ได้ เอามีต่างใบ5เลย
โอเคค่ะ เมนูไก่บ้านเราได้แล้วนะคะ5ตัว ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปจ้า เดินทางต่อ ไปหาเครื่องต้มยำต่อนะคะ โอ้โห ข้าวจี่ ตั้งนั้นนู้นขนมครก น่ากินทั้งนั้นเลย แต่พัตตาก็เริ่มหนักแล้วนะคะ อุ้ย ข้าวหลามน่ะ อยากกินข้าวหลามอ่ะ
ข้าวหลามใหม่นะคะข้าวหลามใหม่ๆค่ะ
เอาแบบว่าใหม่ไหม
เอาแบบว่าใหม่ก็กินดิบเถอะแล้ว
ข้าวหลามใหม่
เอาแบบว่าใหม่
อุ้ย ข้าวโพดนี้ก็มี
ข้าวหลามข้าวใหม่จ้า
ข้าวหลามข้าวใหม่จ้า
เอาข้าวโพดเอาข้าวโพดด้วย
เจ้ากับของแถมมา
พี่ละขันมาร้านนี้ได้ฮอดของแถมนั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ
แถมเมนูแน่สนะ
พี่ละจะเอาอย่าง
เอาอันนี้
อันนี้มันมีนะแถมหรอกลูกมันหมดตัวลงตัว
เอาตี เอาตี เอานี่จ้ะ อ่ะ ขอท่า ถ่ายนะคะยาย ทำ YouTube ไม่ได้มีอะไรหรอก หนูทำ YouTube
ข้าวหลามมันนี่ขึ้นนิ่มดี
อ่ะจ้ะ เอาอันนี้ด้วย
ม่วงก็มีค่ะไม่ม่วงก็มี
เอาม่วง
สั่งได้ค่ะ
ต้มเตาถ่านเตาฟืนด้วยโอ้โหธรรมชาติมากจ้ะ
อันมันบ่ไหวแจกน้ำนี่ แจกปิกนิกน้อยๆก็180 90จะสิเอามาจะใส่
อันนี้ก็โอเคแล้วยาย
ค่ะ
ของหนูเท่าไหร่ คิดค่าเสียหายด้วยค่ะ เอาข้าวต้มน้ำด้วยยาย
เดี๋ยวแม่จีจัดให้เอามาพี่หนู เท่าไหร่อันนี้120 120 104ค่ะ
ใส่น้ำกันเลยไม่ต้องแยก
มาพี่ลวกลูกอะไรที่มีของแถมให้อยู่
บ่มีบ่เป็นหยังดอกหนู
บ่แถมตัว
บ่มีมือถือหลายน่ะนะ
โอ้ เดี๋ยวแม่จะเฮ็ดให้ อย่างนี้ใช่ไหม
หนูหนักแล้วเห็นน่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> จ้า
ตัว
จักบาทเกาะของหนู
140ค่ะ
ค่าเสียหาย140นะคะ
ค่ะ
อาจ้ะ100
มาไปไกลมาใส่ด้วยตัวนี้
พุ่นน่ะตานั่นร้านนั่น
นี่นั่น
จ้า
104 110
จ้า
เหรอโอ้เสียดายของเจ้าของไม่ได้
คือบ่เอามา
ไม่นี่แล้วไม่นี่แล้วขายของแทนนี่เลย นี่แหละกันย้ายไม่ได้ขายเราก็ขายจริง ค่ะ
จ้ะ ไป
เอาตังค์ช้อนไปหนู
เอาแล้วจ้านี่10 บาท <laughs> ยายไม่ได้เลยนะถ้าทอนอีกอ่ะ ไปจ้าเดินทางต่อเราได้ข้าวหลามแล้วนะคะ หุยนี่ไงเนื้อ
ตัวเลยจ้า ต้มมี20 50จ้ะ จะเศษ170อันนี้200
เนื้อ
เอาไปตากแดดเดี๋ยวอยู่
อันนี้มันไม่มี เดี๋ยวก่อน ไปจ้าไปจ้าไปต่อไปต่อหุยหอยน่ากินอ่ะ หอยแมลงภู่ เอาไปเก็บก่อนหนักอ่ะ เอาไปเก็บก่อนมันหนักมันหนักโอ้โหบ้าบินก็น่ากินอ่ะ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ขนมครกก็น่ากินบ้าบินก็น่ากิน หนักแล้วขอเอาไปเก็บก่อนแล้วค่อยมาชอบใหม่ โอ้โหแตงสดไม่สดดู เออ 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 โอ้โหสะเดา เอาเครื่องต้มยำก่อนไหม เดี๋ยวหนักแล้ว เก็บก่อน ข้าวโพดน่ากินจัง
ไปนี้ดิออกนี้ก็ได้
เอานี่ไงไก่นี่ก็ไก่ <laughs>
โอ้ยเขาหัวแต่ดึงออกมาจากอันนั้น
อันนี้ขายยังไงจ้ะ
10 บาทค่ะ เขาดึงออกจากอันนั้น โอ้ยบ่มีคนทับเขาดึงออกแล้วเขาว่างไว้10 บาทจ้า สะเดา20 บาท คะน้าก็กำละ10 บาทค่ะ
เอาแต่หอมให้ดึง
เอาเท่าไหร่คะ
จัก20อันนี้ โอ้ยพริกกะเหรี่ยง ไม่ค่อยเห็นมีมะนาวเลยเนาะ
มะนาวนะ
จ้ะ
โอ้ช่วงนึงอย่างเยอะช่วงนี้มัน ปกติอะมีคนมาขายอย่างเยอะ
เครื่องต้มยำเรา
440ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปต่อจ้า ได้แล้วเครื่องต้มยำ มีแต่มะนาวนี่ ขายยังไงจ๊ะ
ขายไงมะนาว
ไม่รู้คือกันยังเอายิบใส่ถุงให้แกโลดจะเอาเท่าไหร่
เอาจักบาทค่ะ
มะนาวหลายนะถ้าจะเอา
โอ้นับลูกขายเลยแก ลูกน้อยลูกละบาทลูกใหญ่ลูก2 บาท
ทำจำที่ท่านแต่ก่อน
เอาลูกใหญ่
เอาลูกใหญ่เนาะ
จ้ะ
ถั่วงอกมีอยู่ค่ะ อันนี้เอาบ่
บอกจ้ะ
อันนี้30
จ้ะ ข่าตะไคร้เครื่องต้มยำ ตอนนี้ มะนาว เอา100 ลูกเอาลูกใหญ่ๆ100 ลูก กำลังนับอยู่ <laughs> ถึงได้ไหมน่ะได้ถึง100ไหม
กำลังนับ
1,420 อ๋อ 1,420
จ้ะ
ไม่ได้เอามีดเข้าใหม่ว่าเลยพิขาด
ไป ยัง ครบแล้ว ครบแล้ว ไปต่อจ้า ทีนี้ เดี๋ยว ดูก่อน เดี๋ยวไปดูทางนู้น ใช่ไข่ด้วย ต้องไปเอาร้านนู้น
กินไหมแม่สาว
เสร็จแล้วนะคะนี่ อาหารที่เราไป จับจ่ายใช้สอยมา